สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มีแอปหาเงินฟรีๆหาเงินง่ายๆ เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอปเราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลยใครอยากได้แอปที่ง่ายแล้วก็ฟรีแบบนี้ก็สามารถไปค้นหาที่ Playstore ได้นะคะ แอปนี้มีชื่อว่า เหวี่ยงแคช โลโก้แอปด้านข้างนะ พอเราไปค้นหาที่ Playstore เสร็จเราก็ทำการดาวน์โหลดแอปกดติดตั้ง เสร็จแล้วก็กดเปิด พอเรากดเปิดเสร็จเขาก็จะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเล่นแล้วก็จะถอนเงินให้ดูนะคะว่ามันได้แบบที่บอกจริงไหม ในการเล่นเกมให้เรากดที่คำว่าตกปลา เสร็จแล้วกดที่รับ หลังจากนั้นกดที่มือเขาชี้ เหลืออีกเพียงขั้นตอนเดียวก็กดถอนเงิน ขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนนี้ให้ใส่เบอร์ wallet นะคะ ใส่ให้มันครบนะ โอเค เสร็จแล้วกดที่คำว่าบันทึก หลังจากนั้นเขาจะขึ้นตัวเลขให้เรามาแก้แคปชั่น เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปตามที่เราเห็นในหน้าจอ เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่ง หลังจากนั้นกดที่คำว่าใช้ ดูวิดีโอหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำการถอนเงิน ดูโฆษณาเสร็จแล้ว กดถอนเงิน กดคำว่าใช้ ยินดีด้วยถอนเงินออก อันนี้ถอนเงินสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนยอดตรงนี้ที่มันหลักพันไม่จ่ายนะ เราเอาแค่1 บาทที่แอปเขาให้ก็พอ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้านะคะ การเล่นเกมทั้งหมดแล้วก็การถอนเงินของแอปก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูบันทึกการถอนตรงนี้แป๊บหนึ่ง สถานะคือจ่ายแล้ว โอเค จ่ายเงินแล้ว เดี๋ยวไปดูใน wallet นะคะว่ามันมียอดเข้าจริงไหม นี่มียอดเงินเข้าจาก PayPal Max อยู่ที่1 บาท ได้จริง ได้จริงได้ง่ายได้ไว ก็ถ้าใครที่มี wallet หลายๆเบอร์นะ แนะนำให้เล่น เพราะว่ามันไม่ได้ยาก ไปดาวน์โหลดและแอปมา เล่นนิดนึง ดูโฆษณาหนึ่งครั้ง กดถอนเงินเงินเข้าลบแอปทิ้ง ง่ายนะคะ ง่ายที่สุด ถ้าอยากได้ง่ายกว่านี้ ไม่มี เพราะว่าอันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ลองเล่นดู ลองดาวน์โหลดมาเล่นดู แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ แอปนี้มีชื่อว่าเหวี่ยงแคช โลโก้แอปลงไว้ให้ด้านข้างนะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ